นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้กล่องสุ่มนะครับเตรียมไว้สิบห้าครับกล่องละ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะเอ๊ะเขินกล้องนะครับ
ก็เขินเอง
นานๆเข้ากล้อง
กล่องรองเท้ากล่องปะล่ะ ลองดิ
โยโยโยนะวันนี้คุณปู่สุรินทร์นะครับมาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด ไลฟ์สดกล่องสุ่มมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้มีคนจองแล้วเจ็ดกล่องนะครับโยโย โย อะไร โย เข้ามาแล้วนะสองคนนะโยโย่พี่หลังจองไว้ไหมครับสวัสดีพี่แม็กบ้านกงนะครับต้องเปิดเว็บด้วยช่างสวัสดีครับโยโย่ผู้ใหญ่สมศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้สิบเจ็ดคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดที่จองกล่องสุ่มไว้นะครับอยู่ด้านหลังนะครับตัวอย่างนะครับกล่องสุ่มมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับมีคนจองแล้วเจ็ดกล่องนะครับใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะให้น้องซีครับโยโย่ให้น้องซีสลับกล่องข้างหลังนะครับเดี๋ยวให้น้องซีสลับนะครับผมเตรียมไว้สิบห้ากล่องน้องซีไม่รู้นะครับโย่ผมรู้คนเดียวนะครับเดี๋ยวสลับเวียนกันแล้วก็จะเขียนเลขติดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใครอ่าใครจะเอาเลขไหนก็นะครับถ่ายมานะโย่นะครับอ่ะใครที่จองไว้นะครับท่านแรกมีมีพี่เทนนิสนะครับพี่ฮะพี่วิรัตผู้กองสมบูรณ์พี่อนันต์อเนกอนวยอำนวย นะพี่อำนวยพี่โดโดแล้วก็สมเจตแล้วก็นะพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์แขกนะวรามแล้วก็คนสุดท้ายคนที่แปดนะครับทั้งหมดแปดคนใครเข้ามาแล้วโยโย่นะครับเดี๋ยวให้น้องซีสลับกล่องด้านหลังเลยนะวันนี้วันที่สองเอาหมายเลขสองแล้วกันครับนี่นะครับดูครับไอ้ใครดูกล้องกันหน่อยว่าเห็นไหมครับนี่นะครับอาจารย์บอกวันนี้วันที่สองนะครับเอาเลขสองนะโอเคนะเอาเลขสองออกครับน้องซีเอาผมแคปหน้าจอเลขสองไว้ก่อนนะครับรอบนี้ไม่มีทองคำก็จริงแต่รับรองว่าคุ้มแล้วกันนะครับผมใส่พาไว้แน่นแน่นอนนะครับมีไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวจะแกะโชว์เลยนะอ่าถ้าไม่มีผมแกะโชว์เลยแล้วให้พี่เอาเลยอย่างนี้เลยกันนะเป็นกล่องพระเครื่องและอุปกรณ์พระเครื่องครับมีเลขสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ส่งฟรีหน้าบ้านครับผมจะโชว์เลยว่าเจ๋งพรุ่งนี้วันที่สามอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะกล่องนี้ถ้าใครถูกใจพิมพ์เลขสามมากล่องนี้มูลค่าหนึ่งนะครับจะแกะให้ดูนะครับดีไม่ได้เตรียมไม่ไม่ต้อง ถ้าใครถูกใจนะครับพิมพ์เลขสามมามูลค่า หนึ่งพัน นะกล่องนี้นะเดี๋ยวแกะให้ดูครับหรือพี่ไม่ต้องหรือพี่ไม่ต้องอะไรวะใครอยากได้พิมพ์เลขสามมานะมูลค่า หนึ่งพัน นะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะนะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับแกะให้ดูครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมมาแกะด้วยนะฮะโอ้เลยอย่างนั้นนะอ่าถ้าโชว์ปุ๊บหมดแน่นอนของอ่ะถ้าใครถูกใจพิมพ์เลขสามมานะ หนึ่งพัน นะลูกค้าใหม่โอนเงินก่อนนะครับอ่าดูครับกล่องนี้นะใครถูกใจพิมพ์เลขสามมานะครับมีหนังสือพระหนึ่งเล่มต่อมาละเปิดมาหมดแล้วแค่นี้ก็ซักแล้วแกะให้ดูนะครับกล่องนี้นะเลขสามใครถูกใจพิมพ์เลขสาม ไว้หยอดกระปุกนะครับมีอันนี้นะอันนี้กิ่งไม่เกี่ยวนะหนังสือหลวงพ่อแล้วเรียน แกะยากนะพี่นะ แล้วพรุ่งนี้ต้องแพ็คใหม่อีกอะทิ้งแม่งเลย แกะไปแล้วนะหนึ่งพันไม่มีใครเอาไม่เป็นไรนะครับเยอะแจกนะกล่องนี้นะโยโย่คุณปู่สุรินทร์มาแจกพระเครื่องนะวันนี้นะครับ
เนี่ยไม่ก็เห็นอ่ะ
พระเครื่องนะมูลค่า หนึ่งพัน บาทแต่เกินราคาอยู่แล้วครับในกล่องนี้นะครับในกล่องนี้นะแจกนะครับแจกไม่มีคนซื้อแจกแม่งแจกพระเครื่องใครถาม
นะ สองสี่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ที่บอกนั่นแหละ พี่สมบูรณ์สี่สี่เจ็ดไม่ใช่สองสองไม่ใช่ค่ะ
นะครับแจกพระเครื่องนะในกล่องนะฟรีๆเลยนะฮะ
สี่เก้าไม่ใช่ค่ะ
กล่องสุ่มนะเลขสามอ่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่ใช่ค่ะศูนย์สองไม่ใช่แปดแปดไม่ใช่ค่ะ
โอ้เหนื่อยแล้วอยากแจกอ่ะ
มากไปไม่น้อยไป
เอา
บะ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 เงี้ยอะไร
อันนั้นมันโอป้า
หนึ่งไม่ใช่ค่ะสิบเจ็ดไม่ใช่เก้าเก้าไม่ใช่สองสองไม่ใช่ค่ะ
ถึงเก้าแปด
โอ้โห
พอ บ้าแล้ว
เจ็ดหกไม่ใช่สองเจ็ดไม่ใช่ศูนย์เก้าไม่ใช่
มากกว่า
หนึ่งถึงห้าสิบ
สี่หกไม่ใช่สองเก้าไม่ใช่ค่ะ
หนึ่งถึงห้า
สองเก้าไม่ใช่
หนึ่งถึง
สิบครับ
ค่ะ
ห้าสิบศูนย์ศูนย์ถึงห้าศูนย์อ่า
ศูนย์สองไม่ใช่สี่ห้าไม่ใช่ค่ะ
แล้วรู้ไหมล่ะเลขอะไรอ่ะ
สองแปดเจอแล้ว
โอ้ ยไปแล้วพี่ขาวแรนดอมสองแปดพี่ขาวยินดีด้วยโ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 ยนะคุณปู่สุทินนะพี่ขาวนะพรุ่งนี้มารับที่ร้านตะโนดมาเลยสายหน่อยนะพี่นะอย่ามาเช้าเดี๋ยวไม่เจอกันนะครับยินดีด้วยนะครับสองแปดนะครับพี่ขาวนะครับรับกล่องหมายเลขสามฟรีๆพี่เอาไปเลี่ยมของคอด้วยนะผมจะใส่ในกล่องไว้ให้
บ้า
นะเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ไปในกล่องนะเป็นที่ระลึกจากคุณปู่สุรินทร์คีรีมาศนะครับยินดีด้วยครับพี่ขาวครับ
บ้า
เก็บด้วยนะพี่นะเอาไปซื้อหวยนะครับทำไมผมเอาเลขนี้คือวันเกิดผมนะครับเลขวันเกิดผมนะครับโยโย่เลขคุณเกิดคุณหมอปู่สุรินทร์นะครับ ภรรยาผมนะลิต้าเจน
ใคร
อุ๊ย อะไรแล้วนะ
เฮ้ยลิต้าลิต้าคือใคร
ใคร ลิต้าคือใคร
ก็ชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ
นี่ไม่ได้ชื่อลิต้า
ชื่ออะไรอ่ะซีซีนั่นนี้อุ้ยเขียวหมดแล้วเนี่ย
โอเคจบตรงนี้แหละพอ
โอเคเดี๋ยวแถมอันนี้ไปให้ด้วยนะพี่ขาวครับเลิกไลฟ์ก็ยังไม่หมดเลย
เลิกไลฟ์เลย ต้าบอกอะ นัดหน้าสักทีไม่ไลฟ์เลย
โยโย่ใครอยากเห็นผมต่อยลิต้า อุ้ย ใครเห็นต่อยลิต้าพิมพ์ห้ามา
มาดิ
เออ
เออ
เอาอีกกล่องครับโอ้ ผู้ใหญ่บี้นะฮะแจกอีกกล่องอีก
เออบายน้อย
นะครับวันนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้ให้พี่โดโด้เลือกนะครับก็วันนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับไม่หมดตั้งใจว่าสิบห้ากล่องแจกไปกล่องหนึ่งก็ ปล่อยไปแค่สอง สี่ หก แปดกล่องนะครับ
เห็น
แปดกล่องแจกไปหนึ่งกล่องนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับใครที่ชนะประมูลหรือใครที่จองไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมติดต่อไปนะครับโยโยโยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย